ทุท่านที่เะครวันนี้นไม่มีโอกาสมาชมพิธีพิธีสงกรานต์ของพี่น้องชาวเมืองสายเกรนครคือเมืองร้อยเอ็ดนะครับเมื่อเช้านี้ได้เอาพิธีรดน้ำดำหัวของผู้สูงอายุฝากท่านไปแล้วพอถึงช่วงบ่ายนี้จะนำ ผู้ชมมาชมขบวนแห่นางสงกรานนะครับซึ่งขณะนี้กำลังมีวิธีเปิดอยู่นะครับอีสักคร่ก็จะเป็นขบวนแห่สงกรานแห่นางสงกรานนะครับเดี๋ยวจะเอาขอบวนแห่นี้บางส่วนเอามาฝากท่านที่เคารพมาติดตามรับชมด้วยครับท่านที่เคารพขบวนรถที่ท่านเห็นอยู่นี่คือขอบวนแห่พระ ในพิธีสงกรานต์ของพี่น้องชาวจังหวัดร,ระเอดหรือชาวสายเจนนครนะครับจะพาผู้ชมมาดูขบวนรถที่ท่านมองเห็นนี้นะครับนี่เป็นขบวนที่เตรียมไว้นะครับเมื่อได้เวลาพร้อมก็จะเคลื่อนขบวนจากที่นี่ไปรอบรอบเมืองระเอดนะครับส่วนที่ท่านเห็นนี้เป็นพิธีเปิด ซึ่งจะเริ่มด้วยประธานจัดงานรายงานต่อประธานในพิธีจากนั้นธรรมทานพิธีก็จะกล่าวเปิดงานซึ่งประธานในปีนี้ก็คือท่านผู้ว่าการจังหวัดระยองนะครับอยากจะให้ท่านทีร่รพบติดตามรับฟังคํากล่าวเปิดงานของท่านผู้ว่าจังหวัดระยองสักนิดหนึ่งโดยนํามาเป็นบางตอนเชิญรับฟังครับาการแสดง ความรักความอบอุ่นและการให้ความสําคัญต่อสถาบันครอ,อบครัวนะฮะโดยมีการจัดรดน้ําขอพรจากผู้ใหญ่เพื่อสร้างความระดับจูกระตะเวทีต่อผู้มีพระคุณแล้วก็ส่งน้ําขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์เพื่อความเป็นสิริมงคลการจัดงานประเพณีสงการานต์ครั้งนี้ต้องขอบคุณทางเทศบาลเมืองร้อยเอ็ดทางองค์การบริหารส่วนจังหวัดร้อยเอ็ดสำนักง,งานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมส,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 สุขภาพ ส่วนราชการสถานศึกษาองค์กรภาครัฐภาคเอกชนและพี่น้องประชาชนและขนุญาตนะคะทุกทุกท่านที่อยู่ภายในบริเวณงานของเราค่ะช่วยานานานับถอยหลังร่วมกันนะคะเราจะเริ่มต้นจากท่านะคะ อุปกรณ์ในการฉีดของท่านผู้ว่ารชาชการจังหวัดร้อยเอ็ดนะคะจะพิเศษกว่านิดนึงนะคะทุกท่านได้อุปกรณ์ฉีดน้าแล้วนะคะครับเมื่อท่านประธานพิธีกล่าวเปิดงานเสร็จพิธีเปิดก็เริ่มขึ้นโดยท่านผู้ว่าราชการจังหวัดพร้อมกับคณะอีกหลายท่านดเดียวนะครับใช้วิธีการเปิดโดยการฉีดพ่นน้ําขึ้นไปสูงนะครับ <c oughs> น้าปลิวลงมาเป็นละออง,งน้ําทำให้ทุกคนนี่ โอ้โหชื่นอกชื่นใจเรียกว่าเย็นฉ่ำกันทีเดียวครับหลายคนบรรเลงเพลงขึ้นมาแล้วก็ร้องกับรำทำเพลงรียก็เป็นการฉลองต้อนรับปีใหม่ไทยนะครับนี่เป็นความสุขกายสุขใจของพี่น้องชาวสายกินนครนะครับนะเออเป็นการเปิดงานที่ให้ความร่มเย็นเป็นสุขอย่างแท้จริงนะครับซึ่งจากโลุย สายหน้า้นไปบนฟ้าแล้วมันก็กลายเป็นสายฝนลงมาผู้ดึงมาจากนั้นท่านผู้ว่าการจังหวัดก็นําบรรดาพี่น้องชาวจังหวัดตรีอเอกมารดน้ําดําหัวขอพรเริ่มจากรดน้ําพระประธาน่านนั้นก็มารดน้ําพระเระผู้ใหญ่ซึ่งเป็นที่สัการาบบูชาของพี่น้องชาวจังหวัดตรอเอกนะครับเมื่อสงน้ําพระเสร็จ ท่านประธานในวิธีก็รลดน้ำํำหัวขอพอรจากครัววุโสโดยท่านได้มอบช่อดอกไม้ให้กับครัววุโสทุกท่านนะครับนอกจากมีช่อดอกไม้มอบให้แล้วก็ยังมีของฝากเป็นตะกร้าเล็กๆนะครับแต่เป็นศิลป,ปะของไทยเรียกว่าศิลป,ปะถักรรมมอบให้กับครัวุโสไปด้วยนะครับทุกท่านเมื่อมองเห็นันแล้วดีกว่าเราก็จะปลื้มอกปลื้มใจ นี่คือขนบทง้งยมประเพณีไทยงานสงกรานต์นะครับดังที่ท่านพูว่านํารถน้าดําหัวขอบอนเสร็จแล้วบรรดาผู้มาร่วมงานไม่ว่าจะเป็นวันหน้างานวันหน้าสานักงานต่างๆในส่วนราชการก็มารถน้านดําหัวขอบอลทุกท่านทีเดียวนะครับเป็นที่น่าื้มใจนะครับนี่คือขนบประเพณีงานสงกรานต์เรียกว่า 22นะถัจากนั้นก็จะมาดูขบวนแห่พระนะครับนี่เป็นขบวแนแห่พระทุกคนแต่งตัวให้ดูสอดคล้องกับสภาพของงานนะครับทําไมจึงมีการแห่พระอยากจะเรียนท่านทิ่ขรัอยากจะเรียนท่านที่รพน,น,น,นิดหนึ่งบอกว่าตำนานสงกรานนี่มันเริ่มจากพระพระพรหมไปแพ้ปัญหากับบุรุษท่านหนึ่ง ว่าถ้าใครถ้าท่านตอบไม่ได้เนี่ยท่านจะต้องจูตัดหัวแต่ถ้าตอบได้แล้วฉันจะยอมตัดมัวตัวเองปรากฏว่ากุมารที่ว่านั้นเรียกว่าจะเรียกกันว่าทรรมกุมารก็ว่าได้นะครับเขาฉลาดตอบปัญหาได้ประผมแพรปัญหาเลยต้องตัดมัวตัวเอง แต่บอกว่าถ้าตัดเสียทิศาตรเองแล้วเนี่ยหามันตกถูกดินเนี่ยแผ่นดินจะวินาศไปนะจำเป็นจะต้องให้นางสงกรานซึ่งเป็นบุตรพระพรหมนี่แหละเอาพานมารองรับเพื่อไม่ศีรษาตกต้องพื้นดินอันนี้มันเป็นปริศนาธรรมนัี่เครพนางสงกรานที่ว่านั่นทําไมจึงจะทําให้แผ่นดินอยู่เย็นเป็นสุขได้แท้ที่จริงแล้วพระพรหมนั้นน่าจะเปรียบเทียบเหมือนกับราคาโทสาโมหะของมนุษย์นะครับ ส่วนนางสงกรานทั้งเจ็ดนั้นถอดเป็นธรรมะก็ได้แก่อริยทรัพย์เกนะครับได้แก่ศรัทธาศีลฮิลิโอตปะทางอุสจัจาคาแล้วกว็ปัญญานะครับนี่นางสงกรานทั้งเจ็ดนางเนี่ยหมายถึงธรรมะเจ็ดข้อนี้นะนั่นหมายถึงว่าถ้าทุกคนมีธรรมะเจ็ดข้อมีศรัทธาในศาสนา มีศีลมีหีโอตปะมีภาุสัจจะมีจาคะมีปัญญาเนี่ยโลกนี้จะไม่มีทางลุกเป็นไฟคือจะอยู่เย็นเป็นสุขเนี่ยสงกรานจริงๆแล้วตีเป็นภาษาธรรมะนี่หมายอย่างนี้ท่านเี่รอครับนะนางสุกรานเจ็ดนางหมายถึงคุณธรรมเจ็ดข้อนะเพราะนน้ำเ่ีเอามาโปรยปลาลงไปก็เปรียบได้เหมือนกับธรรมะเจ็ดข้อนี่แหละท่านเอารพครับนะ ตัวเตือนใหม่ที่น่าธรรมาจิดข้อนี้คือศรัทธาสกายศาส,าสนานะครับศรัทธาศีลมีศรัทธามีศีลมีหิริายแก่ใจโกตตปะกลัวต่อผลกันทําชั่วพาอุสัจ,จะเป็นผู้ที่มีการศึกษามามากจากะเป็นคนที่ไม่ยึดมั่นถือมั่นนะครับปัญญาเป็นผู้ที่มีสตริรอบด้านไม่ทําอะไรผีพรามเป็นคนที่ไม่ประมาท เพราะนั้นถ้าทุกคนมีคุณทํเมจ็ดข้อนั่นก็มีนางสงการครบทั้งจิตนางจะช่วยโลกนี้ให้พ้นภัยนี่คือกติธรรมจากสงกรานครับเอาทีนี้มาดูด้านหลังยังจะขบวนแห่พระผ่านไปแล้วนี่นี่เป็นความสุขใจของพี่น้องชาวสายแก่นนครหรือชาวตตรเอ็ดนะครับทุกคนยิ้มแย,ย้มแจ่มใสเบิกบานรา่าเริงเล่นสงกรานกันอย่างมีความสุข นะขอทุกท่านได้มีความสุขอย่างนี้ตลอดชั่วนาตาปีนะครับนี่เป็นการต้อนรับปีใหม่ไทยสงการของพี่น้องชาวสายเจนนครหรือชาวจังหวัดไร,รดนะครับที่วันนี้มีโอกาสมาทําภาพอย่างนี้ที่ททงดงามนี้ไปฝากพี่น้องที่ไม่ได้มาร่วมงานขอทุกท่านได้มีความสุขต้อนรับปีใหม่กันทุกท่านทุกคนขอขอบคุณท,ท่านที่ตามชวนนโวการนี้นะครับขอบคุณครับ